ขลังมากค่ะองค์นี้ ท่านสง่างามที่สุดแล้ว ท่านเจ้าคุณ
ก็เป็นพิพิธภัณฑ์สวย
ฝันพี่มนท่านนิมิตไปฝันนิมิตตอนตีสี่
โอ้สวย
โอ้โห
สาธุขนลุกเลยค่ะ
สวยงาม
และที่เหลือพระสมเด็จพี่โอมพี่เสือถือตามไปนะลูก ส่วนอันนี้ขอแรงผู้ชายมาช่วยยกสองถึงสามท่านค่ะ
อ๋อถ้าถ่ายฝั่งนี้จะชัดเปิดแสงออกมา
อ่า ปู่มาอยู่
ถอยมาเลยครับถอยมาเลย ถอยมาเลยครับ
คิ้วขวาค่ะ คิ้วขวามีเกศา
โอสาธุ
อ๋อ โอ้มีขนไปด้วย
ขนลุกหมดเลยค่ะ หันหน้าออกมาค่ะ เดี๋ยวให้พระคุณเจ้าท่านอยู่ก่อนเราถอยก่อนผู้หญิงค่ะ
เอ๊ะนี่มี มีขนคิ้วด้วย
ใช่งอกค่ะให้พระคุณให้ท่านกราบปู่เราหลบก่อนหลบก่อน
งอกเกษา
อืม ขนสลายยาว
เห็นไหม
ขลังขลังมากเลย
ขลังมากค่ะองค์นี้
ดู
ท่านสง่างามที่สุดแล้ว
โอ้พลังเยอะมาก
ที่สองมาถ่ายเบื้องหลังจากคิ้ว เหมาะกับบารมีท่าน ดูเกศางอกตรงคิ้วขวาค่ะ เมื่อกี้เห็นชัดอยู่ นั่นไงเกศางอกยาวด้วยนะ
อื้อหือ ฝีมือ
ฝีมือช่างหลวงค่ะ
ถวาย
อันนี้วังหน้านะคะ อันนี้ของสายวัง อันนี้ของสายวัด
โอ้โหสวยมากทำกรอบมาให้เลย
วัดสายวังค่ะ ค่ะ อันนี้ กรอบล้อมเพชร กันน้ำ
โอ้สวยมากเลย
ค่ะ ค่ะ
กรอบเลย
ใช่ค่ะ โยมก็เลยคิดว่า
ใช่รถกุชชี่มาเมื่อกี้
ใช่วันนี้ไปแจกในวังร้อยองค์เท่านี้ค่ะ ทั้งหมดนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้หนักมาก เมื่อกี้ยกกันสองคนใช่ไหม ท่านเนี่ยเกิดจากการนิมิต เกิดขึ้นเองเนี่ย จะไม่จะไม่พยายามเช็ดจะเช็ดแค่บริเวณรอบ
สวยมาก
อันนี้จะแล้วก็จะได้สำเร็จไว โยม ฟ้าก็คือฟ้าให้ทีวีหรือผู้ให้ย่อมใจเป็นสุข ผู้ให้ย่อมใจเป็นสุข ผู้ให้ย่อมใจเป็นสุข สำคัญที่สุดวันนี้เนี่ยท่าน เจ้าคุณกำลังจะสร้างอะไรนะคะ ช่วยแนะนำค่ะ
ศาลาการประเรียน
ซึ่งเป็นประโยชน์มากๆนะคะ
ครับ
ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ วันนี้เนี่ย ได้มา ถวายพระพร พระราชินีแล้วก็เป็นเหตุบังเอิญว่า เอ่อพอเสร็จภารกิจถวายพระพรพระราชินีแล้ว ท่านอาจารย์แนะนำหน่อยค่ะ
ครับผมดรทิติชัยนามครับ
ค่ะ
ประธานโครงการสี่เสาหลักครับก็เลยได้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผอฟ้านะครับมา
มาแบบไม่ได้บอกล่วงหน้าแต่เต็มใจมา
ครับมากราบมากราบท่านเจ้าคุณครับ
มากราบท่านเจ้าคุณโดยที่ว่าไม่ได้นัดหมาย แล้วก็อยู่ๆก็มานั่งตรงนี้ปุ๊บ ก็ได้มาเห็น ตัวโต กับปู่ทวดคู่กันก็เลยว่าใช่ แล้วจิตขึ้นมาปุ๊บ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 ให้เห็น เหมือนที่ตัวเองเนี่ยจะมีภาพก่อนล่วงหน้าทุกครั้ง
ครับ
แล้วก็ไม่ทราบก่อนหน้าว่าท่านเจ้าคุณเองตอนตีสี่นั่งสมาธิ แล้วก็มีการเกิดนิมิตบางอย่าง เดี๋ยวต้องให้ท่านเจ้าคุณบอกเองนะคะ ก็คือเรือนั่นแหละเอาง่ายๆว่าเกี่ยวกับสมเด็จโต นี้วันนี้ก็เลยถวายเลี่ยมกรอบทองหนึ่งร้อยองค์ หนึ่งร้อยองค์เนี่ยเลี่ยมกรอบทองล้อมเพชรนะคะ แต่ไม่ใช่ทองแท้เพชรแท้นะ แต่ก็แพง นะคะ แต่ว่าจะไม่ลอกไม่ด่างซึ่งเป็นการที่สง่างามเมื่อ ผู้คนประชาชนจะเดินมาร่วมบุญเพื่อที่จะสร้าง
ศาลาการประเรียนครับเป็น
ใช่ค่ะแล้วก็ อ่าเมื่อปู่มาไม่ธรรมดานะคะ เกิดนิมิตเนี่ยเพิ่งมาทราบหลังจากตัดสินใจว่าให้เอาองค์เหมือนปู่ทรงเครื่องประดิษฐ์ประดอย อ่าสิ่งที่เห็นเนี่ยเรียกว่าพระธาตุเข้าตอก อันนี้คือพุทธคุณทั้งองค์นะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ ซึ่งจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ประชาชนกราบไหว้ตลอดก็มาถวาย แล้วก็พระสมเด็จวังหน้าวังหลวงและก็สายวัดรวมกัน ห้าร้อย องค์ แต่พิเศษมากไปกว่านั้นอีกสององค์คือการออกใบเซอร์ ทุกคนมองไหมคะว่าทำไมผอ.ถึงเอาออกใบเซอร์เพื่อให้ประชาชนได้รู้ว่าพระที่คุณได้ฟรีหรือพระที่คุณนำปัจจัยแค่หลักไม่กี่ร้อยบาทบูชานั้นจริงๆแท้ทุกองค์ แต่ว่าอยู่ที่ว่าคุณจะเดินถูกที่หรือไม่ ถูกที่คือถูกคนและคนดีด้วย คือสำคัญที่สุด อาจารย์โจ๊กเนี่ยเป็นหนึ่งในหนึ่งในโลกที่เขายอมรับ ไม่ว่าจะวงการของชาวต่างชาติหรือประเทศไทยตอนนี้หาใบเซอร์อาจารย์โจ๊ก เพราะอาจารย์โจ๊กไม่มีชื่อในลบ มีแต่บวกแล้วเครื่องของอาจารย์โจ๊กระดับโลกยอมรับ ผอ.ออกใบเซอร์หรือ ประเมินราคามาองค์หนึ่งยี่สิบล้านนะคะ โดยอาจารย์โจ๊กนะคะ แล้วก็เสียเงินนะคะ ซึ่งต้องช่วยนะคะ เพราะทุกอย่างเนี่ยมันใช้ปัจจัยหมดไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ แต่ทุกอย่างอยู่กับผอ.ฟ้าถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นวัตถุที่พุทธคุณที่กินไม่มีวันหมดประเมินค่าไม่ได้ แต่ผอ.ฟ้าจะไม่เสียดายกับการถวายเนี่ยถวายวัดเนี่ยสององค์เป็นไกเซอร์เรืองแสงที่ออกใบเซอร์โดยอาจารย์โจ๊ก แล้วก็เป็นพระสมเด็จสายวังหลวงหูสองข้างพิมพ์โบราณสร้างสมัยสองสี่ศูนย์สี่ หนึ่งองค์ แล้วก็ไกเซอร์เรืองแสงอันนี้สร้างเมื่อสองสี่ศูนย์แปด แล้วก็สำคัญที่สุดเนี่ยสองสี่ศูนย์แปด ไกเซอร์เรืองแสงสร้างถวายสมเด็จพ่อมาตั้งแต่สองสี่ศูนย์สอง ตั้งแต่สมเด็จพ่อรห้ายังไม่ขึ้นครองราชย์ อย่าลืมนะว่าสมเด็จโตกับสมเด็จพ่อรห้ารักกันมาก ความรู้ที่ผิดๆที่บอกไม่มีหรือสร้างในยุคนั้นผิด ไกเซอร์ถูกสร้างมาตั้งแต่สองสี่ศูนย์สอง สร้างถวายสมเด็จพ่อรห้ามาตั้งแต่ยุคนั้น ต่อเนื่องจนครองราชย์ สร้างหลายยุคหลายสมัยมาก วันนี้ถวายสองสี่ศูนย์แปด ก็เลย พร้อมใบเซอร์นะคะ ขอให้ทุกคนที่อยู่ทางบ้านแค่สาธุบุญสาธุบุญทั้งที่อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ บริวารก็ได้ แล้วทีนี้ก็เราพร้อมที่จะถวาย แล้วก็สำคัญที่สุด บุญย่อมอยู่เหนือบาปนะคะ คติธรรม ครัวโตสอน ครัวโตสอน แล้วพระอันดับแรกคือพ่อแม่ที่บ้าน พระอันดับสองคือครัวโตและพระพุทธรูป ตอนนี้ถวายพร้อมถวายนะคะอ่ะทุกคนพร้อมกันค่ะ
ครับ ร่วมบุญพร้อมกันครับ
ร่วมบุญพร้อมกันค่ะ ยกองค์ใหญ่เลย ผู้ชายเข้ามาลูก ให้ยกขยับให้ท่านได้สอนนี้เข้าไป
ยกเลย
มีคนจะได้ใช่ไหม
ค่ะค่ะช่วยกัน
อึบอืมสา
ส
สาธุ สาธุ
สา
สาธุ
สา
อนุโมทามิ
อนุโมทนามิ
สาธุครับ โอ้ชื่นใจ
แต่มาอยู่ในที่ที่ถูก แล้วอันนี้เราจะถวายยังไง ใบเซอร์
ถวาย
ถวายตรงนี้ก็ได้
ถวาย ถวาย
ถวายตรงนี้ก็ได้ค่ะ
อธิษฐาน
อ่า
อธิษฐานบุญ
อันนี้ได้ให้สา
ครับ ศาลาการประเรียน
ศาลาการเปรียญอ่าได้สำเร็จนะคะ สองใบของอาจารย์โจ๊ก สาธุค่ะ
สาธุ
อันนี้สาธุสาธุอันนี้ด้วยป่ะครับ
สาธุ รับก่อนนะคะ
อันนี้ด้วย
แล้วก็นี่เลี่ยมทองมาพร้อมกันค่ะ
อ่ะอุไปเลย
คุณเดียเชิญค่ะ
จับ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 เป็นสายบุญ ทั้งหมดกี่ร้อยองค์ครับท่าน
ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยองค์เป็นทุนนะครับ
เป็นทุนค่ะ
ในการสร้างศาลาการประเรียน ครับสาธ
สวยๆนะโยม
สา
ุ
สวยมาก
สา ส่งให้พี่พี่รับก่อนนะ พี่รับไว้ที่สูงก่อนนะจ๊ะ
ขอเจริญพรอาตมาภาพพระปริยัติวัชราธร เจ้าวาดวัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร ซึ่งวันนี้นับว่า เป็นนิมิตหมายเป็นมงคลอย่างยิ่ง สำหรับวัดไก่เตี้ย และถือว่าเป็นบุญบารมีอย่างสูงล้นหาที่สุดมิได้ ที่ คุณโยมฟ้า ได้ นำ องค์สมเด็จพระจารย์โต ซึ่งเป็น รูปเหมือนที่เก่าแก่อย่างมาก ซึ่ง โดยภาพรวมแล้ว นับว่าเป็นสิ่งที่ ประเสริฐที่สุด และก็ยังนำพระสมเด็จ พุทธจารย์โตมาถวายอีกจำนวน สี่ร้อย องค์
ห้าร้อย
ทั้งหมดอาจจะจำนวน ห้าร้อย องค์ ซึ่ง เป็นการสมทบทุนในการที่จะ ก่อสร้างพระมหาเจดีย์พระมหาธาตุเจดีย์ที่วัดไก่เตี้ยแห่งนี้ การมาของสมเด็จพระจันทร์โตวันนี้ ก็จะใช้คำว่าบังเอิญก็ได้ จะใช้คำว่าปาฏิหาริย์ก็ได้ แล้วแต่ พระท่านจะคิด ซึ่ง อาตมาภาพเองก็เป็นพระสงฆ์ ก็กิจของสงฆ์ก็คือว่าตื่นเช้าตีสี่ก็จะต้อง สวดมนต์นั่งสมาธิเป็นกิจวัตรประจำวัน เมื่อตอนเมื่อสักครู่นี้ คุณโยมฟ้าได้บอกว่าจะถวายสมเด็จพระจันทร์โตอาตมาภาพเองนั่งฉันข้าวตกใจ ตกใจอะไรตกใจเพราะว่า เมื่อมันตอนตีสี่ฝ่าเนี่ยอาตมาภาพเนี่ยทำสมาธิอยู่ ก็เห็นเป็นพระหลวงตา นั่งเรือบิณฑบาต โครงร่างใหญ่มาก แต่ก็ไม่ทราบว่าเป็น อะไรก็ไม่คิดว่าเป็นพระหลวงตา แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ก็ก็แค่มองแล้วก็ผ่านไป หลังจากนั้นแล้วก็เจริญพุทธมนต์สวดมนต์แล้วก็ตรวจน้ำตรวจน้ำแผ่เมตตาก็เป็นกิจปกติ แต่พอเมื่อสักครู่บอกว่า จะเอาเรื่องพุทธโตมาถวายก็นึกว่าเอ๊ะ องค์สมเด็จท่านเนี่ยมาตั้งแต่ตอนเช้ามืดแล้ว เหมือนจิตวิญญาณท่านมาในตอนเช้ามืดแล้ว แต่ว่า ร่างเนี่ยเพิ่งจะตามมา แต่มาเชื่อว่า องค์สมเด็จพระยันโตเนี่ย ท่านมานิมิตให้เห็นว่าท่านจะมาอยู่ที่นี่ มาช่วยสร้างวัดที่นี่ มาเพราะไม่รู้ว่าในอดีตในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย วัดระฆังกับวัดไก่เตี้ยเนี่ยมีพื้นที่ใกล้เคียงกันมาก
อืม
อาตมาก็เลยไม่ทราบว่า ท่านอาจจะเคย พายเรือผ่านแถวนี้ก็ได้ เพราะว่าคลองบางกอกน้อยในสมัยนั้นเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นของเจ้าพระยา แต่พอช่วงหลังเนี่ยก็ ทำการขุดแม่น้ำเจ้าพระยาใหม่ก็เป็นคลองบางกอกน้อย แต่ในสมัยก่อนคลองที่อยู่หน้าวัดไก่เตี้ยเนี่ยเป็นคลองหลักในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิต อาตมาก็เชื่อว่า สมเด็จพระยันโตเนี่ย ท่านน่าจะเคยมาอยู่ที่นี่ หรือว่าผ่านมาที่นี่ ไม่อยากใช้ว่าอาจจะมาพักอยู่ที่นี่ก็ได้เพราะว่าเราไม่ทราบ แต่อาตมาเชื่อว่ามีความเกี่ยวเนื่อง ต่อเนื่องกับที่วัดไก่เตี้ยแห่งนี้ และในอดีตก็มี ญาติโยมเคยพูดว่าสมเด็จวัดระฆังมาดังวัดไก่เตี้ย
อืม
นายโยมนะสมเด็จวัดระฆังมาดังวัดไก่เตี้ย เหตุเพราะว่าอะไรเหตุเพราะว่า อดีตเจ้าวาดรุ่นเก่าๆเนี่ย จะนำผงจากวัดระฆังและมาทำเป็นพระ และออกในนามวัดไก่เตี้ย
อืม
แม้ปัจจุบันก็ยังมีคนมาถามว่าสมเด็จไก่เตี้ยมีไหมมีไหม ซึ่งอาตมาเองก็เพิ่งย้ายมาอยู่ในสี่ปีก็ พระรุ่นเก่าก็จะไม่มีแล้ว แต่ว่าเป็นเรื่องเล่ากันมาว่าสมเด็จพระระฆังมาดังวัดไก่เตี้ย เพราะฉะนั้นวันนี้นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นมงคลอย่างยิ่งที่องค์สมเด็จพระยันโตเนี่ยได้มาประทับที่นี่ นะได้ประทับนี่แล้วก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายหรือว่าคุณโยมฟ้าเนี่ยนำมาถวายห้าร้อยองค์ เป็นพระสมเด็จเก่าแก่ อาตมาเชื่อว่าเก่ามาก ท่านใดอยากรู้อยากเห็นอยากทราบก็เจริญพรเรียนเชิญมาชมได้ที่วัดไก่เตี้ยซึ่งอาตมาภาพจะเปิดให้บูชาทุกวันเพื่อจะนำรายได้ทั้งหมดเนี่ย ในการสร้างพระมหามหาธาตุเจดีย์เพื่อให้เป็นบุญกุศลแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคน ท้ายสุดนี้อาตมาภาพขออนุโมทนาในบุญกุศล ที่คุณโยมทั้งหลายคุณโยมฟ้าและก็พร้อมด้วยคณะ นำพระพุทธจันโตมาถวายวันนี้ก็ขอให้บุญกุศลนี้จงสู่ให้กับท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละคิดสิ่งหนึ่งประการใดถ้าไม่ขัดต่อหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญงอกงามไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเจริญพร
สาธุ สาธุ ส ธุ
ธุ